สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ กับจ่าหนก Channel เช่นเคยครับ ช่องที่จะนำพาทุกท่าน มาพบกับสาระดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงม้า ฝึกม้าขี่ม้า ปศุสัตว์ต่างๆ เทคนิคต่างๆนะครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ และกดติดตามพร้อมพิมพ์ข้อความทักทายพูดคุยกันครับ คลิปนี้ผมมาทุกท่านมาอยู่ที่ฟาร์มครับ กับ ม้า อีกหนึ่งตัวครับ ก็คือ เจ้าเพชรสิงห์นะครับ ม้าตัวนี้เป็นม้า คุณอาท่านหนึ่งนะครับ ให้จ่าหนก ได้ หาแล้วก็นำมาฝึกเพิ่มเติมให้นะครับ เพื่อจะนำไปใช้งาน
ไป สิง
ม้าตัวนี้ครับ อายุ ประมาณ ชนห้าขวบนะครับ เพศผู้เมตรสี่สิบบวกนะครับ ตอนแล้ว เมื่อก่อนก็อยู่ที่ฟาร์มนี้ครับ ม้าตัวนี้อยู่ที่ฟาร์มนะครับ ได้ผ่านการฝึกของ ผมเองไปนะครับ ก็ เลยได้ไปติดต่อขอซื้อกลับคืนมานะครับ พอดีท่านพี่ท่านหนึ่งให้หาให้เพื่อจะนำไป ใช้งาน นะครับ กับเด็กและผู้หญิงเอาที่ปลอดภัยนะครับ จ่าหนกก็เลยลองติดต่อกลับไปก็เลย มีความโชคดีได้กลับคืนมาครับ ม้าตัวนี้ เป็นม้าด่างนะครับ ม้าเพ้น แต่ต้องมาปรับใหม่นะครับ เพราะว่า ไปอยู่กับเจ้าของใหม่หนึ่งปีนะครับ อาจจะลืมบทเรียนนะครับ ลืมบทเรียนต่างๆ มาคราวนี้จะรู้สึกว่ามีความตื่นนะครับ ตื่นนิดๆ ก็เลยมาปรับ หลายจุดนะครับ ตอนนี้ก็ฝึกทบทวนให้ ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ดีขึ้นเยอะ เป็นม้าที่ลักษณะสวยงามนะครับ ตามตำรานะครับ ขวัญทุกอย่าง หมดจด นะครับ ก็ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ม้า หรือว่านำให้จ่าหนกนะครับนำมาฝึกให้นะครับ ก็สามารถติดต่อ ได้เบอร์นะครับที่ให้ พิมพ์ให้ก็คือ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปรับ นะครับ ให้คุ้นชินกับถุงพลาสติกนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการ ตอนนี้ติดอานนะครับ ติดอานแล้ว แล้วก็ใส่เหล็กปากนะครับ เพราะว่าไปอยู่กับเจ้าของใหม่คงไม่ได้ ซ้อมหรือว่าขี่สักเท่าไหร่ ครับ วันนี้ก็เลยเอามาปรับนะครับ ช่วงแรกๆจะตื่นกลัวอยู่นะครับ แต่พอได้ ทบทวนบทเรียนก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเยอะแล้วก็เป็นม้าที่นิ่ง นะครับ นิ่งมาก นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ฝึก ติดอานแล้วนะครับ คุ้นชินกับอานนะครับ ติดอานแล้วก็จะทำการ ตีวงนะครับ อีกเช็คอีกสักสองรอบนะครับ ฝาก มือใหม่นะครับ ก่อนที่จะขี่ม้าหรือว่านำม้ามาใช้งานทุกครั้งให้เช็ค สภาพม้านะครับ ว่าถ้ามีความ แข็งแรงหรือมีความมีพลังงานเยอะก็ แนะนำให้นำมาตีวงเพื่อเอาออกนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ เป็นม้าที่ถูกต้องตามลักษณะ อีกตัวหนึ่ง เป็นไม่ใช่ม้าผมนะครับ ตัวนี้เป็นม้าท่านพี่นะครับ ฝากจัดหานะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นหลังนะครับ ขึ้นหลัง นะครับ จ่าหนกสูงเมตรแปดสิบสองนะครับ น้ำหนักก็ แปดสิบ สี่นะครับ กับม้าเมตรสี่สิบกำลังพอดีครับ ม้าไทยเรา ถ้าไปเล่นม้าใหญ่ก็จะเทอะทะนะครับ ค่าใช้จ่ายอะไรก็สูง คลิปนี้ ก็ นำ ม้าสวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ มา ให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะท่าทางใส่อาน ติดอานมานี่ ใส่เครื่องทรงแล้วก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะ ได้ทำการออกนอกห้องเรียนนะครับ เทรลนอกพื้นที่กับอีกม้าหนึ่งนะครับ หลังจากที่เสร็จนะครับก็จะ ถอดอานนะครับ มา warm down warm นะครับ อีกยืดเส้นยืดสายนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับปลดอานลงแล้วก็จะนำไปอาบน้ำ นะครับ สำหรับ ของเรานะครับที่ฝากไว้ก็จะมีคอกนะครับที่สะอาดนะครับมีคอกที่สะอาดมีพนักงานเก็บกวาด เก็บกวาดให้ทุกวันเช้าเย็นนะครับนี่ หลังจากนั้นก็จะอาบน้ำเสร็จก็จะเข้าคอก กินแพงโกล่านะครับ ราคาฝากก็ ราคามิตรภาพนะครับ มิตรภาพถ้าสนใจก็โทรมาหรือทักไลน์มาสอบถามกันได้นะครับหรือจะให้จัดหาม้า หรือชอบยังไงนะครับราคาม้าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะ ดีดตัวสูงขึ้นนิดนึง นะครับก็ตามความสวยงามตาม เขาเรียกว่าตามความสามารถด้วยนะครับฝาก ทุกท่านอันนี้ก็กิน ฟางเอ้ยไม่ใช่กินของโซล่าเสร็จนะครับ ก็จะกินหัวอาหาร ที่ฟาร์มก็จะมีแปลงปล่อยนะครับแปลงปล่อย ให้ไปวิ่งอันนี้ก็จะเป็น หลังจากนั้นก็จะมีแปลงวงฝึกนะครับวงฝึกบทเรียนต่างๆก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้นำสาระดีๆมา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ จ่าหนกขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะครับ อยากจะให้จ่าหนกช่วยแนะนำเรื่องใดๆหรืออยากจะให้หาม้าลักษณะยังไงราคายังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ